ผมพี่น้องมายืนเลี้ยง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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม กราบสวัสดีคนดูช่องนนรัก36นะครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันนะครับผมแม่งโคตรวุ่นวายนะครับผม วุ่นวายจัดนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมมีแค่8คนอ่ะเอาใครออกวะเนี่ย ไม่เป็นไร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  ใครออกวะอย่าให้รู้นะ เฮ้ยพวกเองอย่าพูดคำหยาบนะเฮ้ยพวกเองอย่าพูดคำหยาบนะ เดี๋ยวขอตัดท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ว่าลงถึงพีชแล้วนะครับผมผมขอตัดตอนนะครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมเฮ้ยใครระเบิดนะ โอ้ยระเบิดระเบิดใครเล่นอะไรเงี้ยระเบิดเนี่ยไอเด็กเคี้ยที่ไหนมันเล่นเดี๋ยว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  โอเคโอเคทุกคนทุกคนมาเรียงมาเรียงมาตรงนี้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  อ๋อยืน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 เรียงยืนเรียงมาตรงนี้มาตรงนี้ มานี่มาเน่มาเน่มาเน่มาเร็ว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  มามายืนเรียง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  เอ้ยพวกเอ้ยเสื้อขาวยืนตรงนี้เสื้อขาวยืนตรงนี้เสื้อขาวยืนฝั่งนี้ เสื้อขาวยืนเอ้ยเสื้อดำยืนฝั่งนี้ฝั่งนี้เสื้อดำเสื้อดำ ฝั่งซ้ายเสื้อขาวฝั่งซ้ายเสื้อขาวเสื้อดำฝั่งขวาโทษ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  นี่นี่เสื้อดำตรงนี้เสื้อดำตรงนี้ตามมา เสื้อดำตามพี่มาเสื้อดำตรงนี้เสื้อดำตรงนี้เสื้อดำตรงนี้ ขาวตรงนี้ขาวตรงนี้ขาวตรงนี้เดี๋ยวหัวแคนอยู่ตรงกลางหัวแคนอยู่ตรงกลาง ที่ปรึกษาที่ปรึกษา ยอดยอดยอดอยู่ตรงนี้ยอดที่ปรึกษายอด ไปทุกคนทุกคนทุกคนมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว ท่านยอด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 มายืนตรงนี้ท่านยอดมายืนฝั่งมายืนข้างๆเราเพื่อนโอเคโอเคจัดแถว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  จัดแถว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 เข้าเข้าเข้าใกล้เข้าใกล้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 เอาเต้นเต้นเต้นเอามุมนี่แหละได้แล้วเต้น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  เดี๋ยวสัก10 นาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยหยุดนะโอเคป่ะ ก็เธอคือความสุขแห่งนังในแรกที่ได้เจอ อาคูดาซีดารารายาบูงาคูไร ฮัลโหลครับผมขอต้อนรับ สู่แชร์มนรักนะครับผมใครอยากเข้านะครับผมเทสหัว3,000นะครับผม แคนผมไม่ต้องหัวยิงหัวมากนะครับผม3,000พอนะครับผม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงวงสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราต่อยกันนะโอเคไหมวงสุดท้ายอ่ะ อ่า ไปไปไปขับรถไปไปไปวิ่งวิ่งไปหอกันไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิ้งไอ้ยอดไอ้ยอดไอ้ยอดทิ้งปืนไอ้ยอด อ่า ได้ได้ได้ ไปหอไปหอไปหอแล้วอย่าเล่นปืนดิมาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมาตามมา ไอ้ยอดอย่าเล่นปืนยอดยอด ไอ้ยอดหยุดจริง หอนากาหอนากาไปไปไปตามมาตามมาใครใคร ใครยิงรู้เรื่องอะ นี่นี่นี่หอนากาตรงนี้นี่นี่สลิงอยู่ตรงนี้สลิงอยู่ตรงนี้สลิงอยู่ตรงนี้ตามมาตามมาเนี่ยสลิงอยู่ตรงนี้ เฮ้ยพี่สลิงดิพวกเองอยู่ไหนเนี่ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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 ให้มันเอ้ยมาเอ้ยพวกเองมารวมกันตรงสลิงตรงนี้สลิงตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะได้ไปแบบพร้อมๆกันจะได้สวยๆสีขาวไปก่อนสีขาวไปก่อนสีดำไปตาม สีดำสีดำไปก่อนเลยสีดำไปก่อนเลยไปเลยไปเลยสีดำนำไปแล้วนะไปเลยกูเองไปเลย สีดำไปเลยสีดำไปสีดำไป เอ้ยอะไรของเองครับเนี่ยโอ้โหไปดิไปเลยสีขาวตามไปเลยไปเลย ไปดิมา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  ฮัลโหลครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำคลิปแบบว่ารอรับคุณเข้าแคนนะครับผม โอ้ใครวิ่งมาข้างล่าง <laughs> วัดโอ้เพื่อนเอ้ย ถ่ายคลิปลง YouTube ถ่ายคลิปลง YouTube โอ้ยใครมันเกรียนวะเนี่ยอย่าให้รู้นะจบอย่าเลยอย่าเก็บปืนอย่าเก็บปืนทิ้งทิ้งทิ้งใคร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 เก็บปืนเดี๋ยวพี่ยิงนะใครเก็บปืนพี่ยิง เฮ้ยใครห้ามเก็บปืนหัวแคนเก็บได้คนเดียวหัวแคนเก็บได้คนเดียวใครห้ามเก็บที่เหลือหัวแคนห้ามเก็บ ใคร ใครใครห้ามเก็บใครห้ามเก็บใครห้ามเก็บ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลตรงนี้นี่นี่นี่ยืนยืนยืนตรงบันไดบันไดบันไดเออเอ้ยวันอะไรของพวกมึงเนี่ย เอออย่าเล่นไออย่าเล่นไอวออย่าเล่นไอวออย่าเล่นไอวอ ไอยอดท่าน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 ยอด ท่านยอดท่านยอดเองเอาปืนไปทิ้งท่านยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแคนถือปืนได้คนเดียวที่เหลือห้ามถือ เดี๋ยวใครไม่ฟังไงเดี๋ยวยิงทิ้งแม่งเลย เอามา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  เฮ้ยไม่โอ้ไม่สวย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 เลยไม่สวยเลย เฮ้ยมาก่อนลูกนี่นี่มาตรงบันไดพวกเองอยู่ไหนนะมาครบยังมาครบยังมาที่สี่ห้าคนเองตรงเนี้ยเอาที่หลังไหนวะนะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฮ้ยอีกสามคนไม่อีกสองคนไปไหนอีกสองคนน่ะน้องแก้มน้องก้อยอีกคนนึงมาเร็วมาเร็วนู่นเข้าไปเข้าไปเข้าไปตรงนั้น เฮ้ยทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้ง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 ใครไม่ทิ้งยิงนะทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้ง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 ไปทิ้งไปทิ้งสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผู้ที่ถือปืนอ่ะไป ฮัลโหลพวกเองไปทิ้งปืนดิใครไอ้คนที่ถือปืนน่ะเอาไปทิ้งฮัลโหล นี่ ขายอะไรวะเนี่ยมีตั้งเก้าคน ขอต้อนรับสู่ช่อง เออขอต้อนรับสู่แคนนนรักนะครับผมซึ่งตอนนี้ไอวอลไม่ก็หายไปแล้วนะครับผมโอ้โหอุตส่าห์ตั้งนานนะครับผมอุตส่าห์ไอวอลก็หายไปแล้วครับผมโอ้โหแย่แล้วครับ แค่เรานะครับผมตอนนี้รับเฉพาะผู้สาวนะครับผมผู้ชายไม่รับครับผม ผู้ชายผู้ชายที่หัวผ่านนะครับผมแต่ที่ผู้สาวไม่ต้องเทสนะครับผม แค่นี้แหละอยากย้าย <laughs> อยากย้ายอยากย้ายอยากย้ายแค่นี้แหละ อะยอกยอกยอกพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น <laughs> ตามมาตามมามันจุดมันจุดตรงนี้ตรงนี้จุดจุดนี่จุดไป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 ลงไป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 โพชินกอะโพชินกอะไม่มีใครเคยไปเลยโพชินกโพชินกมานี่มานี่ วิ่ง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 รันรันรัน ชินกครับโพชินก เฮ้ยใครห้ามเก็บปืนนะเฮ้ยหัวแคนเก็บได้คนเดียวนะปืนอะใครใครใครเก็บไม่รู้เรือรู้รู้เหลืองนะรู้เหลืองนะ เก็บได้เก็บได้แต่อย่าเก็บปืนนะอย่าเก็บปืนนะใครเก็บปืนรู้เหลืองนะ เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่าอย่าขับรถชนกันนะเฮ้ยอย่าขับรถชนกันนะเฮ้ยขับดีๆนะเฮ้ยรถอะ โดนชนตีกระปิวเลยนะ เป้บอกว่าเงียบอ๋อโหล ใครใครเกรียนพี่เตะออกแคนเด้อ ตามมาตามมาเรื่อยๆโพ โพชินกตรงไอ้นู่นอะ ที่มันเป็นแบบว่าเออที่มันเป็นป้ายอะป้ายอะฮัลโหลเฮ้ยใครใครยิงปืนเนี่ยพี่ได้ยินเสียงปืนอะไรนั่นอะใครยิงเนี่ยใครยิงเนี่ย ไอ้ตรงป้ายอะไรเห็นไหมป้ายตรงเนี้ยเออป้ายเนี่ยเฮ้ยระวังเลสโซนระวังเลสโซนรอเลสโซนไปก่อนรอเลสโซนก่อนรอเลสโซนก่อนให้เลสโซนไปก่อน ไอ้ยมาเลยมาเลยมาเลยไม่โดนไม่โดนตรงนี้ไม่โดนลูกเซน เฮ้ย พี่ถามพี่บอกพี่จะบอกว่าใครเก็บปืนระวังเราเราระวังระวังหัวแตกไม่รู้ตัวนะ ระวังนะตั๋วเครื่องบินฟรีนะเฮ้ยพี่บอกก่อนนะ หัวแคนเก็บได้คนเดียวนะเฮ้ยคนอื่นห้ามเก็บนะเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย รวมตัวรวมตัวใครเก็บปืนเดี๋ยวรู้เรื่องมามามารวมตัวรวมตัวมันตอนนี้มามาเดี๋ยวพี่จอดรถวันนึง พี่จอดรถวันนึงพี่จอดรถพี่จอดรถพี่กำลังจัดมุมอยู่จัดมุมอยู่ ออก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 เดินชนเดี๋ยวเดินชนออกออกเร็วเร็วเร็ว มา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 ยืนเรียงยืนเรียงนี่นี่หน้ารถตรงนี้เลย เอาไอ้วอปิดเอาไอ้วอปิดนี่นี่เอาปิดเอาไอ้วอปิดฉากหลังฉากหลังเออออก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  ออกไอ้พวกไอ้เนี่ยโอ้ ลืมเอามาไง ไม่แบบนี้ต้องแบบนี้เอาได้แล้ววงอะฉากหลังเรามานี่มานี่ฉากหลัง เอ้ยใครมันตั้งเอา เงียบเลยนิ่งนิ่งนิ่งๆใครไม่นิ่งเดี๋ยวพี่ยิงแม่งเลยนะหัวร้อนอะไรนะ มันต้องใช้กำลังไอ้พวกนี้มามาเหมือนเดิมเหมือนเดิมยืน ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ยหยุดอย่าขยับ เอ้ยหยุดอย่าขยับขยับอีกเดี๋ยวยิงแม่งเลย เร็ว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 มามามายืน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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่นี่อีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งเร็วเร็วเร็วตรงนี้ตรงนี้ ยืนสลับสีเลยเอ้ยยืนยืนคนละฝั่งดิเสื้อ เอ้ยเนี่ยเนี่ยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ตรงนี้เออเสื้อดำอะเออ ขาวฝั่งนี้ขาวฝั่งนี้ขาวฝั่งนี้สลับกันนะ ก๊อตก๊อตมาเลยเพื่อนมาเลยก๊อตก๊อตเองมาอยู่ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ เอออย่าต่อยกันอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน ก๊อต เออฮัลโหลนะครับเออกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับสู่แคนนรักนะครับผม แล้วเข้าใจผมก็เข้ามาได้นะครับผม เตสหัวสามผ่านนะครับผมผู้หญิงไม่ต้องเตสนะครับ <laughs> เตสหัวสามผ่านนะครับผมพี่น้อง หัวสามบาทนะผู้หญิงไม่ต้องเทสนะครับผู้หญิงไม่ต้องเทสนะครับผมเอาส่งใจส่งใจส่งใจ ส่งใจดีฮัลโหลส่งใจโอ้แม่งปวดแหละ เอาใหม่เอาใหม่สาม สองหนึ่งส่งใจ เอาเว้ย สามสองหนึ่งหัวใจหัวใจโอ้ยขายมาทาง ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงหัวแกจะตายอีกที่หมายกูบอกอย่ายิงไอ้ยอด อย่ายิงไอ้สัตว์เออไอ้ยอด ไอ้ยอด ยอดบินแน่บินได้เดี๋ยวมึง ไอ้ยอดเดี๋ยวมึงได้ตั๋วเครื่องบินแน่ด้วยเลย ไอ้ยอดได้ตั๋วเครื่องบินได้บอกอย่ายิงอย่ายิงยังจะเสือกยิงได้ตั๋วเครื่องบินเลย โอ้ถ่ายรูปอะไรวะไอ้ยอดมันยิงมาแตกเนี่ยไอ้ยอดเดี๋ยวมึงบอสเดี๋ยวมึงบินด้วย ไอ้ยอดก็บอกอยู่ว่าใครห้ามเล่นไงหัวเขาเล่นได้คนเดียวจบแล้ว ไอ้ยอดเอ้ยยอดเอ้ยแม่งยิงแย่งซีนหมดเลยทีเนี้ย
ยิงมึง
หน้าตายอีกคนนึงแล้วนั่นน่ะใครฆ่าแล้วฆาตกรแล้วเหรอ <laughs> เกิดการฆาตกรรมเกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับผมท่านผู้ชม เออยิงกันเลยยิงกันเลย เฮ้ยพวกเองให้ไปหาปืนก่อนไอ้ก๊อตเองอย่าเพิ่งยิงก๊อตไอ้พวกนี้หาปืนก่อนก๊อต ก๊อตหยุดยิงไอ้พวกนี้หาปืนกันก่อนก๊อตไอ้พวกนี้มันหาปืนกันก่อน ใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่งคือสุดยอดมากเลยอะ <laughs> กดไป เอ้ยอย่ายิงผู้สาวนะเฮ้ย อย่ายิงผู้สาวนะใครอย่ายิงผู้สาวนะ คุณวายชิบหาย คุณวายเกินอ๋อจังหวะนี้นะครับผม ดวลกับผู้สาวนะครับผมให้ผู้สาวเองก่อนให้ผู้สาวบ้างดินั่นผู้สาวนะ โอ้ไม่อ่อนให้เลยเนาะไม่อ่อนให้ไม่คิดจะอ่อนให้เลยเนาะโอ้เอาเรื่องว่ะนั่นน่ะดูดูดู เออเอาเรื่อง อืมอืมอืมไอ้โห ดังอะไรถึงเนี่ยยอด ดูนะครับผมท่านผู้ชมจังหวะนี้เขาจะได้ที่หนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมอ้าวอ้าวมีคนยิงหลอยตายห่าคนคนนะครับผม แต่พวกเองหมัดหมัดกันดิหมัดหมัดอย่ายิงอย่ายิงยอดยอดยอดหยุดหยุดหยุดหมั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 ดหนึ่งหนึ่งหมัดหนึ่งหนึ่งหมัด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  เฮ้ยหมัดเฮ้ยพวกเองหยุดยิง เออฮัลโหลพี่จะบอกว่าพวกเองอะหยุดยอดยอดแล้วก็อีกคนนึงอะหยุดยิงกันก่อนพวกเองไปต่อยกันในวงสุดท้ายไปต่อยกันในวงไปต่อยกันในวงสุดท้ายเร็วเร็วเร็วไม่ห้ามหยุดห้ามยิงหน้า มาเร็วมาเลยอีกคนนึงอะไอชุดนักบอลอะใครอะอ๋อไอหัวห้องใช่ไหม เฮ้ยอย่ายิงนะนายฮัลโหลนายอย่ายิงนะโอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายไปต่อยกันตอนวงสุดท้ายนะโอเคไหมรอเราวงสุดท้ายเราวงสุดท้ายวงสุดท้ายอะว่าถึงวงบีบวงสุดท้ายอะพวกเองต่อยกันเลย ทิ้ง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 ยอดยอดยอดทิ้งปืนยอดยอดยอดทิ้งปืนยอด ทิ้งปืนครับทิ้งปืนทิ้งปืนครับคุณยอด ไอยอดทิ้งปืนยอดยอด ทิ้งปืน ยอดทิ้งปืนยอดมึงกวนตีน <laughs> ไอยอดมึงกวนตีนแล้วยอด ไอยอดทิ้งปืนทิ้งทิ้งทิ้งให้หมดเลยทิ้งให้หมดเลย ทิ้งทิ้งปืนยอดยอดทิ้งปืนยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่เองอย่ามันเนียนเองอย่ามันเนียนกับข้ายอด เฮ้ยเฮ้ยทิ้งปืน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  แน่ใจ อ๋อสัญญาณมันได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอวงท้ายรอวงท้ายนะวงท้ายวงมาเลยเนี่ยไปเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้ยรอรอวงดิวงท้ายต่อยเลยเอาต่อยกันเลยต่อยกันเลยต่อยกันเลย เอาเลยเอาแล้ว เขาว่ากล้าว่ะเอาเรื่อง วิ่งก่อนเพื่อนเลย ไอ้ยอดวิ่ง ยอดตบเกียร์แตกเลย ดูดูไอ้ยอดไอ้ยอดวิ่งเดี๋ยวผมไอ้ยอดถือดาบยอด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 มัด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 ยอดยอดยอดมัดยอดยอดมัดยอดยอด ยอดมัดดีคนจริงบอกว่าโอ้มันไม่คนจริงเลยว่ะใช้มีดแต่ไม่คนจริงเลย เฮ้ยเฮ้ยห้ามห้ามเอาไอ้วอลปิดปิดปิดตายกันนะห้ามห้ามไม่ให้ห้ามเอาไอ้วอลกันให้ตายนะ ยอดยอดไอ้โอ้ยอดโอ้โอ้โหเอาเรื่องอะโอ้สุดยอดอะ อ่าเอาเรื่องอะโอ้โหรถหนังนะครับผมจังหวะนี้ครับผมท่านผู้ชมเราได้แชมป์นะครับผมแชมป์ห้าแชมป์หนึ่งสมัยนะครับผม รถมังไก่นะครับผมโอ้สุดยอดนะครับผม เอาเรื่องนะครับผมผมมันตายคนแรกเลยครับผมสุดยอด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบายจุ๊บ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายจุ๊บ